คณะทำงานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬ รวมใจทำความสะอาด ปรับปรุงสถานที่โครงการ เบิ่งโขง ณ บึงกาฬ วันที่ 6 กันยายน 2568 คณะทำงานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬ นำโดยนายไพลีกองการ ประธานคณะทำงานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยคณะทำงานจำนวน 17 คน ได้ร่วมกันลงพื้นที่ปฏิบัติกิจกรรม บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณอาคารสถานที่โครงการ เบิ่งโขง ณ บึงกาฬ ตั้งอยู่ณบ้านท่าไคร้ หมู่ที่ 5 ตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ริมฝั่งแม่น้ำโขง การดำเนินกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และเอื้อต่อการใช้ประโยชน์ในเชิงสาธารณะ โดยในอนาคตมีแผนพัฒนาให้สถานที่ดังกล่าว เป็นสถานีปฏิบัติการ สำนักงานข่าวจังหวัดบึงกาฬ รวมทั้งใช้เป็นสถานที่รองรับการปฏิบัติงานของคณะทำงานจิตอาสา ตลอดจนเป็นจุดพักผ่อน จุดกางเต็นท์ และลานจัดกิจกรรมอเนกประสงค์ เพื่อประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมส่วนรวมอย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ นายไพลีกองการ ประธานคณะทำงานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬได้กล่าวว่า คณะทำงานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬมีความมุ่งมั่นในการร่วมแรงร่วมใจบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ การดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสถานที่โครงการ เบิ่งโขง ณ บึงกาฬ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ พักผ่อน และจัดกิจกรรมที่เอื้อต่อการสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งของชุมชน ทีมข่าว True News บึงกาฬรายงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายไพลีกองการ ประธานจิตอาสาจังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้ได้ นำ พี่น้องสมาชิกเข้ามาร่วมทำงาน จิตอาสาทำความสะอาดของสำนักงานนะครับ เพื่อจะทำเป็นสำนักงานต้อนรับ พี่น้องแต่ต่อไปครับ เพราะว่า
พี่น้องแต่ละจังหวัด
ต่อไปเราก็จะได้มาร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ถึงยังไงก็ วันนี้ พวกเราจังหวัดบึงกาฬเพิ่งได้มา
เพิ่งได้แนะนำตัวครั้งแรก
เพิ่งได้มา ฝากตัวนะครับฝากตัวกับทุกท่านนะครับ นี่เรามาอยู่ที่บ้านตะไคร้นะครับ สำนักงานอยู่ที่บ้านตะไคร้ ตำบลบึงกาฬนะครับตำบลบึงกาฬ อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเรือนรับรองสำหรับทุกท่านที่จะมานะครับ เป็นถ้าเสร็จปุ๊บทุกท่านก็ เรียนเชิญมาพักที่ได้ครับ ถ้าท่านไปที่ไหนมาที่ไหนก็ เวียน แวะชมแวะพักผ่อนตรงนี้ได้ครับ
สิ่งไหนที่ทำด้วยใจ สิ่งนั้นยิ่งใหญ่เสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมันแบบนี้ ล่อล่อล่อ ถอยถอยถอย
ไปเองเองเองหลายๆ แห้งได้แบบนี้นะ แรงแรงแรง จัดตัวถอยตั้งรับก่อนตัว
บอกเลยห้อยนี่นี่นี่
ก็จะเบื่อรถเขาได้
5 ลิตรกว่า
<laughs>